สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่อง Best ScoRer ครับ ซึ่งไม่ใช่ของ NBA ไม่ใช่ของอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเป็นของทีม Oklahoma City Thunder นั่นเองครับ ซึ่งนั่นจะรวมไปถึงตอนที่เป็น Seattle Supersonic ด้วยนั่นเองเนาะเราจะยกมา 10 อันดับนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีผู้เล่นที่โอ้โห เราอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก หรือว่ารู้จักดีอยู่แล้วอยู่ใน list นี้ เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยก็ลองไปติดตามคลิปดูได้ครับ ผมว่าน่าจะทำให้หลายๆ คนเนี่ยรู้จักผู้เล่นของ Seattle แล้วก็ผู้เล่นของ OKC มากขึ้นแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด sub กันให้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายอยู่ที่ 10,000 Subscriber นะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ทีนี้เราไปดู Best ScoRer อันดับที่ 10 ก่อนเลยดีกว่าครับ ของ OKC หรือว่า Seattle Supersonic นะ นั่นก็คือทางด้านของ Tom Chambers นั่นเองครับ ที่ตั้งแต่อยู่ใน Seattle เนี่ยนะครับ แกทำไป 20.4 แต้มครับ อันนี้คือคะแนนรวมใน 5 ซีซั่นเนาะเป็น point per game นะครับ แกอยู่ตั้งแต่ปี 1984 ถึง 1988 ครับ เรียกได้ว่าแกเนี่ยเริ่มมาเบ่งบานที่ทางด้านของ Seattle Supersonic ก่อนที่จะย้ายไป Phoenix Suns นะครับ ในช่วงแรกหรือว่าปีแรก ๆ ของทางด้าน Tom Chambers เนี่ยนะครับ ก็ทำไป 18.1 แต้มต่อเกมใช่ไหม ทีนี้ซีซั่นที่ 2 แกก็เริ่มพัฒนาขึ้นครับ 21.5 แต้มต่อเกม พอมาซีซั่นที่ 3 เนี่ยแกทำไป 18.5 แต้มต่อเกมนะครับ และในซีซั่นที่ 4 เนี่ยครับที่มันเป็น era ของ Tom Chambers เลยนะครับสำหรับ Seattle Supersonic เพราะว่าแกทำไปถึง 23.3 แต้มต่อเกม 6.6 rebound ต่อเกมในปี 1978 นั่นเองนะครับ แล้วสามารถติด All Star Team ครั้งแรกไปได้ด้วย แล้วในปีสุดท้ายที่แกอยู่กับ Seattle เนี่ย แกทำได้ไป 20.4 แต้มต่อเกมนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนคนหนึ่งนะฮะ ที่ทำแต้มได้ดีมากๆ ในการเล่นให้กับ Seattle Supersonic นะครับ อันดับที่ 9 นะครับ นั่นก็คือทางด้านของชาเวลแมคดาเนียลนั่นเองที่ทำแต้มไป 20.7 แต้มต่อเกม ในระยะเวลา 6 ปีที่แกอยู่กับ Seattle Supersonic นะครับ ตั้งแต่ปี 1986 ถึง 1991 เลยทีเดียว ทางด้านของชาเวลแมคดาเนียลเนี่ยสูงประมาณ6ฟุต7ครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนทำสกอร์ที่เก่งมากๆ คนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ Seattle เลยนะครับ แกเป็น draft อันดับ 4 นะครับ แล้วในช่วงซีซั่นแรกหรือว่า Rookie Season เนี่ยแกก็ทำไปแล้วถึง 17.1 แต้ม แล้วก็ติด All Rookie Team ด้วย แต่ว่าปีถัดมาเนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นปีที่สุดของแกก็ว่าได้นะในการทำคะแนน เพราะว่ามี Career High ครับ 23 แต้มต่อเกม แล้วก็ 8.6 rebound ต่อเกม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแกอายุเพียง 23 ปีเท่านั้นนะครับ และในปีถัดมาเนี่ยแกก็ติดทีม All Star ด้วยนะ โดยการทำไปประมาณ 21.4 แต้มต่อเกมครับ ซึ่งใน 3 ซีซั่นถัดมาให้กับทางด้านของ Seattle Supersonic เนี่ยนะครับ ตัวของแกเองก็ทำประมาณ 20 แต้มต่อเกมอยู่ตลอดตลอดครับ ซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนเลยครับ ที่เป็นคนที่ทำสกอร์เก่งมากๆเนาะสำหรับทางด้าน Seattle Supersonic แล้วก็เป็นคนที่มี talent หรือว่าพรสวรรค์มากๆคนหนึ่งเลยครับ เรามาถึงอันดับ 8 นะครับ นั่นก็คือทางด้านของ Dale Ellis นั่นเองที่มีการทำแต้มเนี่ยอยู่ที่ 20.9 แต้มต่อเกมนะครับ เราเล่นให้กับ Seattle Supersonics เนี่ยไป 7 ซีซั่นนะ มันจะมีช่วงแรกคือ 1987 ถึง 1991 นะครับ แล้วก็ปี 1998 ถึง 1999 นั่นเองนะครับ ซึ่งทางด้านของ Dale Ellis เนี่ยมีชื่อเล่นนะครับ เรียกได้ว่า Silent Assassin นั่นเอง แกเป็นตำแหน่ง small forward นะครับ สูงประมาณ6ฟุต7เท่านั้นเอง แต่ว่าการทำแต้มของแกหรือว่าการยิงของแกเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดคนหนึ่งเลยครับ เพราะว่าทางด้านของแกเนี่ยหลังจากอยู่ที่ Dallas Mavericks มาประมาณ 3 ปีเนาะ แล้วก็โอ้โห ไม่ค่อยได้อะไร แล้วก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องการทำแต้ม เพียงแค่แกมา Seattle Supersonics ในปีแรกเท่านั้นแหละครับ แกมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมานะ จากประมาณ 10 แต้มต่อเกมเป็น 24.9 แต้มต่อเกม ซึ่งในปีแรกที่เข้ามาเนี่ย แกก็ได้เป็น most improved player of the year เลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่ทำได้ประมาณ 24.9 แต้มต่อเกมเนี่ยนะครับ ทางด้านของ Dale Ellis ก็ทำเพิ่มเป็น 25.8 แต้มต่อเกมในปีถัดมา แล้วปีที่ 3 เนี่ยก็อยู่ที่ 27.5 แต้ม แล้วปีที่ 4 เนี่ยก็เรียกได้ว่าโอเคเลยแหละ 23.5 แต้มนะครับ พอมาดูตรงนี้คือมัน effective scorer มาก ๆ ถูกไหมแกเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มได้ดีคนหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าในปีสุดท้ายที่แกอยู่กับ Seattle ในรอบแรกเนี่ย แกทำแต้มไปประมาณ 15 แต้มเท่านั้นนะครับต่อเกมเนาะ แล้วในอีกช่วง 2 ปีสุดท้ายเนี่ยที่แกเริ่มมีอายุแล้วก็ทำไปประมาณ 10 แต้ม 11 แต้มต่อเกมเท่านั้น ซึ่งมันเลยลดค่าเฉลี่ยของแกเนี่ยลงมาเหลือที่ประมาณ 20.9 แต้มนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าแกคือคนหนึ่งครับ เรียกได้ว่าเป็น impactful นะ เป็นผู้เล่นเกมบุกที่ impact มาก ๆ นะครับ ของ Seattle Supersonics คนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Dale Ellis คนนี้เนาะ สำหรับอันดับที่ 7 นะครับ นั่นก็คือ Shai Gilgeous-Alexander นั่นเองนะครับ หรือว่าผู้เล่นที่เล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับ ตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2022 เล่นมา 3 ซีซั่นแล้วนะครับ แกมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 21.1 แต้มต่อเกมนั่นเองฮะ เรียกได้ว่าจะเป็น franchise player หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ก็น่าจะต้องเป็นแล้วแหละครับ แต่ก็ต้องรอดูอนาคตเนาะว่าสุดท้ายแกจะย้ายไปไหนหรือเปล่า และถึงแม้ว่าแกอาจจะยังไม่ใช่ all time great นะ หรือว่าโอ้โหเป็นตำนานของทีม แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเช่นกัน แล้วแกก็เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วนะครับ ซึ่งในซีซั่นแรกที่แกเล่นให้กับ OKC Thunder เนี่ย แกทำไปถึง 19 แต้มต่อเกมนะครับ และในซีซั่นที่ 2 เนี่ย แกทำไปถึง 23.7 แต้มต่อเกม ซึ่งในปีนี้เนี่ยครับ แกทำไปประมาณ 22.7 แต้มต่อเกมนั่นเองนะ โดยการที่มีความสูงถึง6ฟุต6นะครับ แล้วก็เป็นการ์ดซึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่ดีมากๆนะ แล้วก็เป็น draft อันดับที่ 11 และแน่นอนครับ เป็นคนที่แฟนๆ คาดหวังในตัวเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่าแกจะไต่อันดับขึ้นไปมากกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับ เมื่อแกเลิกเล่นไปหรือว่าจะอยู่เป็นตำนานของOKC Thunder หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆฮะ ทีนี้มาถึงอันดับ 6 ครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะไม่รู้จักครับ เขาชื่อว่าบ๊อบรูฮะ ก็เป็นโอ้โหเก่ามากๆแล้วเนาะ อยู่ 5 ซีซั่นครับ อยู่กับ Seattle Supersonics เนาะ เล่นตั้งแต่ปี 1968 ถึง 1972 ครับ ทำแต้มเฉลี่ยไปประมาณ 21.4 แต้มนั่นเองทางด้านของบ๊อบรูเนี่ยครับ สูงประมาณ6ฟุต9นะครับ เล่นเป็นเซนเตอร์เนาะ แล้วก็เป็น draft อันดับที่ 19 ด้วยนะครับ ในปีแรกที่เขาเข้ามาเนี่ยก็ทำไป 18.1 แต้มแล้วครับ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีใช่ไหม ทีนี้เขาก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ ปีถัดมา 21 24 แต้มไม่ใช่ 21 แต้ม 24 แต้มต่อเกมนะครับ กับอีก 11.5 rebound ต่อเกม รวมถึงในปีที่ 3 เนี่ย 24.6 แต้ม เรียกได้ว่าติด All Star ไปเลยครับ เพราะว่ามีค่าเฉลี่ยที่ดีมาก ทีนี้เนี่ยแกกำลังจะเติบโตไปเรื่อยๆครับ พอมาในปีที่ 4 เนี่ยครับ แกมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 29.8 แต้มต่อเกมเลยนะครับ แต่ว่าแกเนี่ยเล่นได้แค่ 4 เกมเท่านั้นครับ เพราะว่าเจ็บเอ็นร้อยหวาย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการที่drop อนาคตเขาลงมาเยอะมาก เพราะว่าขึ้นชื่อได้เลยว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงมากๆ ครั้งหนึ่งใน NBA นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามแกก็อยู่ใน top list ครับของคนที่ทำแต้มได้ดีที่สุดนะ ของทางด้าน OKC Thunder นั่นเองเนาะ และคนที่ 5 ครับ นั่นคือ Russell Westbrook นั่นเองนะครับทำแต้มไป 23 แต้มต่อเกมนะครับ โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 11 ซีซั่นนะครับ ตั้งแต่ปี 2009 ถึงปี 2019 นั่นเองครับ Russell Westbrook จะเรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดหรือเปล่าเนาะหรือว่าจงรักภักดีที่สุด หรือใช้คำอะไรก็ได้แล้วแต่ผมคิดว่าถ้าจะเรียกเป็นตำนานเนี่ย ผมว่าก็เรียกได้นะครับสำหรับ Russell Westbrook กับ OKC เนาะเขาติด All Star ไปถึง 8 ครั้งนะครับ ในขณะที่อยู่กับ OKC Thunder เนาะซึ่งเขาเนี่ยเป็น draft อันดับที่ 4 ในปีแรกที่เขาเข้ามาเนี่ยก็ทำไปประมาณ 15.3 แต้มต่อเกมนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ย โอ้โห แกก็ยังได้ MVP ถูกไหมทำค่าเฉลี่ย Triple Double ไปถึง 3 ครั้งนะครับเนาะ Assist Rebound แต้มเนี่ยนะครับ 3 ครั้งในช่วงที่อยู่กับ OKC แล้วก็ได้ MVP มาปีหนึ่งด้วยนะครับ และถึงแม้ว่าแกจะมีค่าเฉลี่ยในการยิงอยู่ที่ 43.4%แล้วก็ 3 แต้มเนี่ยประมาณ 30.8%นะครับ แต่ว่า Russell Westbrook เนี่ยก็ยังสามารถทำได้ถึง 23 แต้ม ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งครับที่สุดยอดมากๆจริงๆครับ และอันดับที่ 4 ครับ นั่นก็คือเรย์ อัลเลนนั่นเองครับ แกทำไปถึง 24.6 แต้มต่อเกมนะครับ แล้วแกเนี่ยอยู่ 5 ซีซั่นนะครับ ให้กับ Seattle Supersonics เนาะ 2003 ถึง 2007 นั่นเองครับ ก่อนที่เขาจะได้ย้ายไปเซลติกเนาะ ก่อนที่จะไปรวม Big Three เนี่ยครับ แกอยู่ที่ Seattle มาก่อนเนาะ แล้วแกก็เป็นซูเปอร์สตาร์ในนี้ซะด้วยครับ รวมถึงแกเนี่ยจับคู่กับราชาเลวิสด้วยนะ ตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2007 นะครับ ซึ่งทางด้านเรย์ อัลเลนเนี่ยนะครับทำไป 24.6 แต้มในช่วง 5 ซีซั่นถูกไหม แล้วใน 5 ซีซั่นที่อยู่กับ Seattle Supersonics เนี่ย แกติด All Star ไปถึง 4 ครั้งเลยนะครับ ส่วนฟอร์มที่ดีที่สุดของเรย์ อัลเลนในชุดSeattle Supersonics เนี่ยนะครับ แกเนี่ยทำได้ในปี 2007 นั่นเองครับ ทำไป 26.4 แต้มต่อเกมเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นปีสุดท้ายที่แกเล่นให้กับ Seattle ด้วย ก่อนที่จะถูกย้ายไป Boston Celtics นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการทำแต้มของเรย์ อัลเลนเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากการยิง 3 แต้มที่แม่นยำด้วยนะครับ เพราะว่าแกยิงไปถึง 38.6%นะฮะ แล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าใครจำได้คือเรย์ อัลเลนก็สามารถเป็นคนที่ attack the rim หรือว่า drive เข้าไปหาห่วงแล้ว dunk มันๆให้เราได้เห็นกันบ่อยครั้งเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากๆในการทำแต้มคนหนึ่งเลยแหละฮะ ส่วนอันดับที่3นี่นะครับก็เป็น Spencer Haywood นั่นเองครับที่ทำแต้มไป 24.9 แต้มต่อเกมนะครับเขาอยู่กับ Seattle เนี่ย 5 ซีซั่นนะครับตั้งแต่ 1971 ถึง 1975 นั่นเองครับซึ่งเอาจริงเนี่ยแกโหดมากๆนะใน rookie ที่เล่นให้กับลีกของ ABA นะครับโดยชนะ MVP ไปด้วยทำไป 30 แต้มต่อเกมกับอีก 19.5 rebound ต่อเกม ซึ่งพอแกย้ายมา NBA แล้วเล่นให้กับ Seattle Supersonics เนี่ยครับฟอร์มแกก็ไม่ได้แผ่วเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าปีแรกเนี่ยแกทำไป 20.6 แต้มใช่ไหมแต่ปีถัดมาเนี่ยครับแกทำไปถึง 26.2 แต้มบวกกับอีก 12.7 rebound ด้วยนะครับ แล้วก็ติด All Star ไปด้วยนะ ซึ่งแกเนี่ยทำได้หลายอย่างมากๆ ทั้งใต้แป้นทั้ง mid range นอกเรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆฮะพอมาในฤดูกาลที่ 3 ก็ทำบวกอีกครับ 29.2 แต้มกับอีก 12.9 rebound นะครับ และในช่วง 2 ปีสุดท้ายเนี่ยครับที่ Spencer Haywood เนี่ยอยู่กับ Seattle Sonic เนี่ยแกทำไปประมาณ 23.5 แต้ม แล้วก็ 22.4 แต้มนั่นเองนะครับ แล้วพอหลังจากที่ย้ายทีมไปนะครับ พอไม่ได้อยู่กับ Seattle แล้วเนาะทางด้านของ Spencer Haywood เนี่ยก็ฟอร์มเนี่ยก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้วนะครับโดยการที่แกอยู่มา 5 ซีซั่นแล้วทำแต้มได้ขนาดนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าทำให้แกเนี่ยสามารถขึ้นมาติด top 3 ใน list ของผู้เล่นที่เป็น Best Scorer ใน OKC หรือว่า Seattle Supersonics ได้เลยนะฮะ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 2 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือทางด้านของ Paul George นั่นเองครับทำแต้มไป 25 แต้มต่อเกม แกอยู่กับ OKC เนี่ยเพียง 2 ซีซั่นเท่านั้น 2017 ถึง 2019 นะครับ ก็อย่างที่เรารู้แหละว่าตั้งแต่ Kevin Durant ออกไปใช่ไหมก็ทีมพยายามหาจับคู่ให้กับเวสต์บรูกซึ่งนั่นก็คือ Paul George ครับ โดยในปีแรกเนี่ยครับคนที่เป็นดูโอเวสต์บรูกอย่างพอลจอร์จเนี่ยก็ทำแต้มไปประมาณ 21.9 แต้มต่อเกมนะครับ ซึ่งนั่นก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมสำหรับ All Star คนนี้นะครับ แต่ว่าซีซั่นถัดมาเนี่ยเรียกได้ว่าเปิดโหมด God ครับหรือว่าเปิดโหมดเทพเจ้าเลยครับทำไป 28 แต้มต่อเกมนะครับ ซึ่งนั่นคือ Career High ของ Paul George เลยนะครับ ในการทำแต้มต่อ 1 ปีเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ นอกจากนั้นยังมีอีก 8.2 rebound ต่อเกม แล้วก็มี 2.2 steal ต่อเกมด้วยนะครับ ซึ่ง 2.2 steal ต่อเกมเนี่ยก็คือ Career High เช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นปีที่โหดมากๆนะสำหรับperformance ส่วนตัวของ Paul George นะครับ โดยในปีนั้นเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 43.8%จาก field goal โดยทั้งหมดนะครับ แล้วก็การยิง 3 แต้มเนี่ย 38.6%เลยทีเดียว และถึงแม้ว่าแกจะอยู่เพียง 2 ปี แต่ว่านั่นก็ทำให้แกเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ของ Oklahoma City Thunder เลยนะครับ ในการที่เป็น scorer ที่ทำแต้มต่อปี โดยค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับส่วนอันดับหนึ่งนะครับไม่ต้องถามเลยครับว่าใครเขาคือมัจจุราชแห่ง NBA ในยุคปัจจุบันอย่าง Kevin Durant นั่นเองครับ ที่ทำไป 27.4 แต้มต่อเกม เล่นไป 9 ซีซั่นนะครับ ตั้งแต่ปี 2007 ถึง 2016 นั่นเองนะฮะ ซึ่งทางด้านของ Kevin Durant เนี่ยนะครับ ก็เป็น number 2 overall pick เนาะหรือว่า draft อันดับ 2 ทำแต้มได้ทุกระยะได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามรวมถึงส่วนสูงนะครับ ที่ทำให้โอ้โหคนบล็อกป้องกันยากเหลือเกินถูกไหมทางด้านของดูแรนเนี่ยได้ Rookie of the Year ในปีแรกนะครับทำไป 20.3 แต้ม รวมถึงติด All Star ถึง 7 ครั้งนะครับ ขณะอยู่ที่ OKC Thunder เนาะนอกจากนั้นเนี่ยดูแรนยังเป็น Scoring Champion นะครับถึง 4 ครั้งขณะที่อยู่กับ OKC Thunder ด้วยนะครับ โดยมีค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 30.1 แต้มต่อเกม 27.7 แต้ม 28 แต้มต่อเกม แล้วก็ 32 แต้มต่อเกมไล่เลียงมาเรื่อยๆเลยนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โห บ้ามากๆจริงๆ และมันน่าจะยากมากๆแหละครับ ที่จะสามารถมีใครมาแทน Kevin Durant ได้นะครับ ตลอดทั้งแฟรนไชส์เนี่ยว่า โอ้โห ถ้าใครทำมากกว่าดูแรนได้ น่าจะเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆเช่นกันฮะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นั่นก็คือ Best SCORER เนาะโดยอิงหลักจาก Point per Game นั่นเองนะครับ โดยหลาย ๆ ปีเอามารวมกันเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วย และขอให้ไปถึง 10,000 sub เร็ว ๆ นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ